เป็นทางขึ้นเขาแบบชันๆเลยนะคะ แต่ทุกคนดูบรรยากาศสิโคตรสวยอะ เขียนว่าหมู่บ้านเปียงซ้อให้เลี้ยวขวา นี่เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาตรงนี้นะ ทุกคนอ่ะเลี้ยวขวาหักศอกนะคะ เลี้ยวขวาตรงนี้เขาจะมีป้ายเยอะเลยตรงเนี้ย โรงเรียนบ้านเปียงซ้อโรงคั่วกาแฟค่ะ ให้เลี้ยวขวาไป เลี้ยวขวาไปแล้วก็ขับข้ามสะพานตัวนี้ค่ะ ข้ามลำน้ำ ลำน้ำลำน้ำน่านตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวไปอีกแปดกิโลเมตรนะคะ เส้นนี้ยังดีอยู่ พอเลี้ยวเลี้ยวมาปุ๊บเนี่ยจะเห็นจุดแรกเลยก็คือโรงเรียนนะคะ โรงเรียนบ้านขุนน้ำน่าน แล้วก็ตรงไปอีกแปดกิโลค่ะ เส้นทางพอเลี้ยวเข้ามาจากทางหลักมาเข้าทางหมู่บ้านเปียงซ้อนะคะ ถนนก็จะเริ่มขรุขระแบบนี้ แต่ว่ามันจะเป็นขรุขระที่เป็นคอนกรีตขรุขระค่ะ ระยะเวลา ในการขับขี่มันจะลดลงคือใช้ความเร็วได้น้อย เพราะถนนค่อนข้างขรุขระ แล้วก็จะเป็นการขับขึ้นเขา เดี๋ยวเลี้ยวขวาตรงนี้มันดู ชันเหมือนกันนะ โอ้ยโอ้ เอาเรื่องเว้ย เราใช้รถเกียร์ออโต้แต่พอขับขึ้นเขาอย่างเงี้ยใช้เป็น manual นะคะ แล้วแล้วก็ใช้ขึ้นเกียร์หนึ่งเอา ค่อยๆไต่ขึ้นไป มันจะช่วยส่งกำลังของรถได้ดีเลยแหละ คนที่ชอบเที่ยวแบบ เอ่อภูเขาเขียวๆก็ก็จะชอบแบบนี้นะ บ้านบ้านเราอ่ะบ้านวีด้าชอบแบบนี้มากเลย แต่มันก็จะมาเที่ยวกางเต็นท์ถึงแม้จะเป็นรถเต็นท์หลังคาเรามีครบทุกอย่างเลยนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีความลำบากบ้าง อยู่บ้าง มันก็จะสอนให้เรารู้จักปรับตัวค่ะ เนี่ยวิถีของการมาแคมป์คือมันจะทำให้เรากลายเป็นคนง่ายๆ ปรับตัวง่าย เส้นทางที่ที่มาจากถนนเมนหลักที่เหลืออีกแปดกิโลที่เข้าหมู่บ้านเปียงซ้อเนี่ย เป็นทางขึ้นเขาแบบชันๆเลยนะคะ แต่ทุกคนดูบรรยากาศสิ มาดูภูเขาซะก่อน โคตรสวยอะ เนี่ย คนขับรถก็จะต้องมีฝีมือพอสมควรแต่ยากน้อยกว่าบ้านห้วยหมีนะ คือมาง่ายกว่าบ้านห้วยหมีค่ะ มันจะใช้ความเร็วไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันจะเป็นทางเอ่อลูกรังอะ มันจะเป็นลูกรังสลับ
ปูน
ปูนเป็นปูนที่ไม่เรียบอ่ะ เขาเรียกขรุขระใช่ไหม
หินลอย
เออหินลอย ถ้ามอเตอร์ไซค์ก็จะจะขับยากนะบ้านนะ
มันเป็นปูนหินลอย
โอ้โห สวยจังเลย ถ้าใครใครสงสัยมาได้ไหม มาได้นะ เมื่อกี้มีรถ Xpander ป่ะ Xpander สวนไปป้ายแดงด้วย เออ เขาก็มาได้ เนี่ย แต่ว่ามันจะมีหลุมมีอะไรอย่างนี้บ้าง ก็ขับรถด้วยความระมัดระวังนะคะ เส้นทางมันมาได้ค่ะ แต่ว่ามันก็จะขึ้นแบบชันๆ ตรงๆ ยาวๆ เมื่อกี้เนินก่อนขึ้นมาเนินนี้คือชันยาวๆเลยนะคะ